ปิ้งปองแชะ
กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับปิ้งปองแชร์อีกแล้วนะคะมื้อนี้ปิ้งปองจะพาแบบว่าไปเบิ่งสวนบักพริกอันแบบว่าคล้ายๆคือหน่วยแอปเปิลน่ะ ตอนแรกพี่ปองก็พาไปเบิ่งแล้ว มันคือพริกพริกแบบพับเอ่อปาปริก้าอะค่ะทุกคนแบบตอนนี้พี่เขากำลังตัดนะพี่เพิ่นแบบทักมาบอกเดี๋ยวปิ้งปองจะพาไปเบิ่งว่าเขาตัดแบบใดบักพริกเนี่ยนะคะเดี๋ยวตามปิ้งปองไปเบิ่งกันเลยจ้าไปกันเลยนี่ ปิ้งปองมาฮอดสวนแล้ว ฟังคุณ เอามันจะไปจังใดอ่ะ แหวกข้ามไปเลยนะ เฮ้ย บอยเหรอ <laughs> ฮะ อุ๊ยไปสิกล้าข้ามไปว่าซั่นว่าให้ข้ามไป ข้ามไปเลยเหรอ
แหวกต้นข้าม
มันจะบ่หาของเพิ่นเหรอเธอ
บ่บ่ มันยาน
โอ้ย อุ๊ย กิ่งหักแล้วนั่นน่ะ
ข้ามไปเลยบ่เป็น
แทนเต้นเต้ <laughs> อุ๊ย ดูดิ อุ๊ยตัวบักอย่างใหญ่อ่ะ นี่ พี่เพิ่นกำลังตัดพอดี เฮ้ย เบิ่งว่ะ เฮ้ย หน่วยแบบหน่วยใหญ่งามแฮงอ่ะพี่นุช อุ๊ย หนูขอโทษเด้อ
อันนี้มันบ่ใหญ่ปานใดของขนาดงามกว่านี้อีก
ฮะ
หัวแต่ตัดบางสามมื้อที่แล้วไงนี่ตัดอีกแล้วสามสี่
หนีเข้ามาได้นี่ นะ ไปอยู่ข้างหลังพี่นุชดีกว่า เอ๊ะ ใจพี่นุชตัดจั่งใด ยังบ่เคยเห็นเลย นี่มาเบิ่งมื้อนี้เราแบบมาเบิ่งเพิ่นตัด เมื่อก่อนมาเพิ่นยังบ่ตัดกันนะคะ
คือว่ามีมาแบบ
ต้องเลือกหา อันนี้อะพี่นุชได้บ่
อ่าๆได้
ได้บ่
ได้ได้
อา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย แกะแค่เนี้ย
จ้ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวตัด
เฮ้ยแบบง่ายดายแรงอะ
นี่นี่เข้ามาเบิ่งใกล้ๆตัดให้มาเบิ่ง
เดี๋ยวๆ อุ๊ย แบบอย่างง่ายเลยอะ
จ้ะ ประมาณนี้
ลูกแบบใหญ่แรงเอื้อย
อืม
เนี่ย เพิ่นก็จะตัด โอ้ เอามีดไปเฉือนๆแล้วก็ติ๊ก
จ้ะ
อ๋อ แบบสะบัด เฮ้ย อันนี้เซียนหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ บอย
พอได้อยู่
เออ อ้าว พี่นุชเก็บจากนี่ไปพู้น บอย ถอยลงมา
บ่เก็บทางนี้ก่อนแล้วจั่งเก็บมาทางนี้
อ๋อ
ตอนมาเราก็หิ้วมาก่อน
มันย้อนแสงบ่ล่ะ
มันก็มันก็ย้อนอยู่หน่อยหนึ่ง
เออ มันย้อนแสงอยู่
บ่เป็นหยัง เนี่ยเบิ่งเพิ่นตัด เซียนแรง มันก็แนมบ่ค่อยเห็นเนาะเอื้อยมันย้อน
จ้ะมันย้อนแม่นบ่
แม่น
คันบ่น่าจะมาทางนี้
เนี่ยพี่โน้ต พี่โน้ตตัดฝั่งนี้ให้เบิ่งแหน่ จัก จักหน่วยมีได้บ่
ได้ได้
มีบ่
บ่เห็นมันหน่วยนี่จ้ะ
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งเพิ่นตัดคราวเดียว
อืม
หน่วยมันใหญ่แรงเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะต้องต้องสีเหลืองสีเหลืองจั่งตัดดีขวนมันใหญ่กว่านี้
เดี๋ยว อันนี้ขวัญมัน มันบ่ค่อยใหญ่แม่นบ่
หรือว่าข้ามไปตัดพู้นก่อนซื่อๆตัดตัดซื่อๆข้ามไปเลย
อุ๊ย เออ ก็ได้เอื้อย ได้อยู่บ่เขาเจ้าว่าบ่นี่
ได้ ได้จ้ะอือ
เนี่ยสิให้เอื้อยเพิ่นมาตัดให้เบิ่ง อุ๊ย
อืม
หน่วยใดได้เอื้อย
ดกดก
มันก็ต้องเลือกหาคือกันแหละเนาะ
จ้ะเอาหน่อยนี้ก็
นี่ เออ ปึ๊บ โอ้ ตัดแบบโคตรง่ายอะเอื้อย
จ้ะเอาเอาสิไปก่อน
มามาถือให้
มันก็สูงโพดเนาะ
เนี่ย ให้เบิ่งอาวุธเอื้อยแหน่ เนี่ยนะคะ แค่เนี้ยแหละอาวุธ <laughs> เบิ่งแบบหน่วยใหญ่แรง
จ้ะ
เนาะเอื้อยเนาะ เอ้
จ้ะ
ย ไปเราไปฝั่งพู้นก็ได้เอื้อย นี่แหละการตัดพาปริก้าก็ประมาณนี้แหละแม่นบ่เอื้อย
จ้ะ
ตัดง่าย
อีกจักหน่อยก็ขี่รถตัดแล้ว
เดี๋ยวจัก อีกจักหน่อยเอื้อยเพิ่นก็จะได้ขึ้นรถแล้วนะคะ รถประจำตำแหน่ง เราก็จะรอดไปฝั่งพู้นเลยบัดนี้
จ้ะ
ขอบคุณค่ะเอื้อย เอ้ย ปึ๊บ เอื้อยตัดเสร็จก็ต้องแบบมาย้ายกิ่งติ
นะ จ้ะนี่มื้อวานยับกิ๊บยับ
มื้อวานนี้น่ะ
ยับกิ๊บนี่ขึ้นพี่บัดนี้ก็ยับขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ กิ๊บนี่ก็ต้องหนีบขึ้นไปเรื่อย เบิ่งติล่ะ ปื๊ย กว่าสิสุดปลายเชือกครับ
กิ๊บกิ๊บได้อั่นขี่รถแล้ว
อืม เนี่ย ก็นี่แหละการตัด ปาปริก้า พริกปาปริก้า อันนี้แล้วเพิ่นกำลังตัดสีแดง มันก็จะมีอีกสีเหลือง
สีเหลืองบ่รู้จะได้ตัดมื้อใดแต่ว่าเดี๋ยวคันตัดสีเหลืองเดี๋ยวเอื้อยจะโทรไปหา
เนี่ย จ้ะ อ๋อ มื้อนี้เพิ่นตัดสีแดงก่อนเนาะเนาะเอื้อย
จ้ะมื้อนี้ตัดสีแดงก่อน
โอ้ย นี่แหละงานสบาย เห็นบ่นี่มี มีรถลากตามรางนำ
สบายมาก
เห็นบ่ เออ บ่ต้องแบบ
อยู่รถเล่น
บ่เมื่อยแรงแบบเบิ่งเข็นไปน้อยน้อยมันก็ไปแล้วค่ะ เนี่ยเห็นบ่ เลาก็ตัด ตัดแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไปแพ็กแม่นบ่เอื้อย
จ้ะ
เถ้าแก่เพิ่นก็จะเป็นคนแพ็กใส่กล่อง มื้อนี้เรามาเบิ่งเพิ่นตัดซื่อซื่อ เราก็ต้องเลือกหาหน่วยที่มันแดงแดง เนี่ยค่ะ นี่ <laughs> นี่แหละค่ะการตัดไอ้พาปริก้านะคะหรือว่าแบบเขาก็เอิ้นปาปริก้าเลยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
อืมเขาก็จะตัดประมาณนี้ล่ะก็แบบตัดแบบง่ายแรงตอนแรกปิงปองนึกว่าแต่จะตัดยากนี่แหละปิงปองก็เอามาฝากให้เบิ่งเนาะการตัดเห็นบ่เบิ่งเพิ่นอยู่รถสบายบ่ต้องใช้แรงหลายค่ะงานสวนเกาหลีงานนี่ก็ถือว่าสบายอยู่นะคะสวนนี้แม่นบ่พี่นุชสวนพาปริก้าสบายบ่เอื้อย
จ้า สบายจ้า
อาไผสนใจนะอยากมาเฮ็ดงานสวนแนะนำได้แม่นบ่เอื้อย
จ้ามามา
อืมเราบอกว่าสวนนี้ก็สบายสวนพริกเผ็ดก็สบายคือกันเด้อค่ะ
จ้าสบาย จ้า
ก็มาเป็นแนวทางให้คนเลือกเออว่าผู้ใดจะมาแบบ ไปสวนใดดีสวนใดสบายก็นี่แหละสองสวนก็ถือว่าสบายแล้วนะจั่งใดปิงปองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเฮ็ดงานของเจ้าของก่อนเด้อค่ะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะบ๊ายบาย <laughs>